คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคายนะครับสำหรับเด็กน้อยที่ไม่อยากโดนพ่อแม่กระทืบก็อย่าลืมใส่หูฟังกันด้วยนะผมปะเริ่มดูคลิปโง่ๆกันได้เลย เอาล่ะ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะทุกคน วันนี้พวกเราอยู่ใน Mimic Search นะผม เป็นเกมผีนะ ก็ช่วงนี้นะพี่หมดอาลัยตายอยากกับเกม Roblox มากเลยนะผมก็ต้องย้ายมาเล่นเกมอื่นนะผม โอเคเดี๋ยวไปเริ่มเล่นกันเลยนะ ก็ขอตั้งค่าแป๊บนึง โอเค มาเริ่มกันเลย โอเค เริ่มมานะครับ เราอยู่ในรถสักคันหนึ่งนะผม แล้วก็ด้านขวามือเรามีแล็ปท็อปนะ หรือคือโน้ตบุ๊กนั่นแหละนะผม เปิดอะไรสักอย่างอยู่นะ โอเค เราหันมุมกล้องสุดไม่ได้นะผม ข้างหลังมีที่นั่งอยู่อันนึง ส่วนข้าง ส่วนที่นั่งด้านซ้ายเราดูไม่ได้นะผม โอเค เกมนี้มันให้เรากด W เพื่อขับรถนะผม โอเค เดี๋ยวเราขับไปเลยงั้นงั้นข้างหน้ามีอะไรแดงๆพี่ก็ซื้อ <laughs> ลองขับไปดูนะครับ ไปดูซิ ข้างหน้าฉันมีอะไรอ่ะ มีคน มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่นะผม หนึ่งเอสเลี้ยวด้านซ้ายมือ เอ๊บ ฮัลโหล เหมือนตรงนี้เนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุนะผม เนี่ยใช่ไหมอุบัติเหตุไหม หรือว่ามันเป็นด่านตรวจว่ะ อาจจะเป็นด่านตรวจก็ได้นะ พี่อาจจะเข้าใจผิดนะ โอเค เดี๋ยวเราขับรถไปกันต่อดีกว่านะผม โอเค ขับรถต่อเลยนะ ภาพมันดูมัวๆนะครับ หรือพี่คิดไปเองวะ ว่าครับ ขวามือมีอะไรเนี่ย ปั๊มน้ำมันเหรอ ไหนลองแวะจอดดูนะครับ เอ๊ะ ปึ๊บ เบนซินเก้าหนึ่งครับ เอ้ย ไม่มีคนอยู่เลยเว้ย เอ๊ะ เราลงได้เหรอ กด E ลงใช่ไหม ใช่ครับผม กด E ลงนะผม กด F เพื่อเปิด flashlight โอ้โห บรรยากาศ งั้นเดี๋ยวเข้ามาดูในร้านหน่อยแล้วกันนะผม ฮัลโหล โอเค กด E เพื่อคุยนะ โอเค เหมือนเขาจะให้เรานะผม เหมือนเราจะเป็นตำรวจใช่ไหม ขอดูรถหน่อย ใช่นะผม เราเป็นตำรวจนะ เหมือนเขาจะให้เราเนี่ยไปตามหาสิ่งเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในที่แห่งนี้นะผม ระหว่างทางก็ขอดูหน่อย ร้านสรรพสินค้าเขานะครับ ทำไมมีแต่ ทำไมตู้น้ำของพวกนี้เขาไม่แช่วะ <laughs> มันไม่ใช่เซเว่นนี่หว่า ลืม โอเค กด F เพื่อเปิดไฟฉายได้ งั้นเดี๋ยวจะขับไปต่อเลยแล้วกันนะ โอเคมา ไปกันต่อ โอเค ด้านหน้ามีแสงสว่างนะครับ เอ้ย อะไรอะ อ๋อ รถขับผ่าน <laughs> คิดว่ามีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าอีกนะครับ รถขับผ่านไปอีกแล้ว เอ้ย เราลองเดี๋ยวเราลองชนดีไหม เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เล่นจบสักรอบนึงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองชนดูนะ อะไรนะข้างหน้า นั่นคืออะไร อู่ อู่รถเหรอ ปึ๊บ เอ๊ะ ไม่ใช่ สถานีตำรวจหรือเปล่า อ๋อ โรงแรมหรือเปล่านะครับ ไปลองจอดดู อือ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนชนชน โอเคขี้เกียจจอดตรงๆนะครับ อ่ะโอเคลงรถมาแล้ว โอเคลงรถมาแล้วนะผม มันเหมือนเป็นห้องเช่าห้องพักนะผม ไหนลองเดินดูหน่อยสิ อันนี้ห้องที่สี่ตรงนี้อ๋ออันนี้ไฟรถเรานะครับ ห้องที่สอง ห้องที่หนึ่ง ยังไม่มีอะไรเลยตรงนี้นะครับเปิดได้ไหม โอ้โห มีคนอยู่ข้างในซะด้วย บรรยากาศห้องก็ใช้ได้เลยนะผม ไหนลองคุยกับเขานิดนึงนะครับ โอเคนะครับเหมือนคนนี้เนี่ยก็พยายามจะบอกเรานะครับว่าเราเป็นตำรวจนะให้ช่วยตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมือนจะเป็นเอ่อ ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับที่มันเป็นสิ่งน่ากลัวเนี่ยบุกเข้ามาที่เมืองแห่งนี้นะผม เดี๋ยวเราลองเดินเข้ามาดูหน่อยแล้วกันนะครับ บนบ้านมีอะไรบ้างวะห้องที่เจ็ดโอเคห้องทุกอย่างปิดผ้าม่านหมดนะผม โอเคข้างบนไม่มีอะไรแล้วเรามาทำไมเนี่ย เราเดินลงมาเลยดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราขับรถออกไปเลยก็ได้นะผมตอนนี้ยังไม่มีอะไร โอเคมามาตามมามา โอเค let's go ไปกันต่อ เลี้ยว ขวานิดนึง โอเคปาออกรถได้ ทางนี้มีทางแยกด้วยเราจะไปดีเปล่าไม่เราไปทางตรงดีกว่า โอเคนะครับทุกคนพี่คิดว่าเรากลับไปทางเลี้ยวดีกว่าพี่เห็นข้างหน้ามันมีแต่ป่าวะ อ๋อกด F อันนี้จะเป็นไฟรถนะครับผม เราไปทางขวามือดีกว่า โอเคปะ อืม มีแต่ป่านะครับผมตรงนี้ โอ้ป่าเน้นๆเลย ขับกันนะ โอ้โอเคเออเราดูแล็ปท็อปได้ด้วยนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขับรถอยู่กูดูแล็ปท็อปอะไรเรา บึ้มพอดี <laughs> โอ้โหยี่พี่กดดูครับเดี๋ยวไม่รู้นะว่าถ้าสมมติรถเราเนี่ยไปชนกับต้นไม้หรือไปชนกับรถคนอื่นเนี่ยมันจะระเบิดคาที่หรือเปล่านะ อ่าด้านขวามีทางแยกอีกแล้ว เอ๊ะเราเห็นที่สถานที่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวลองแวะดูเดี๋ยวลองแวะดูหน่อยนะครับ โอเคเลี้ยวขวามือ ถนนที่ยี่สิบห้าซอยยี่สิบห้านั่นแหละ โอเค โอ้เป็นบ้านแฮะ เป็นบ้านนะครับตรงนี้เป็นฟาร์มเหรอ อืดโอเค ลองดูนะครับ เอ้ามาแล้วแล้ว โอ้โห ไหนลองเข้ามาดูหน่อยสิ อืมไม่มีอะไรเลย ตรงนี้มีประตูกั้นขวางไว้นะผม โอ้โหลงนาค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาล เกมนี้กดชิปวิ่งไม่ได้นะ แต่ลองไปดูในบ้านหน่อยนะครับ บ้านมันปิดแล้วอะเข้าได้ไหมครับ อุ้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ ไอ้ คุณลุงคุณมายืนขวางอะไรหน้าบ้าน โอ้โหมันถือช็อตกันมาดักหน้าบ้านเราเลยนะผม โอ้โห เขาล็อกประตูทั้งหมดนะผมเพื่อความปลอดภัยของเขานะครับ แม่งเอ้ยเมื่อกี้กูแบบ ตกใจจัดเลยโอเคบอกให้ฝันดีโหคุณลุงเดินตัวเบี้ยวมากเลยอะ อะ โอเคนะครับ แม่งเอ้ยหัวใจจะวายสัส ลุง jumpscare กูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวกว่าผีอีก โอเคมาขับรถกันต่อดีกว่านะผม เมื่อกี้เรา มาจากทางนู้นนะครับเราจะไปทางนู้นงั้นเราจะกลับทางเดิมเอ้ยหรือไปตรงไปดีเราตรงไปดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวตรงไปดีกว่าผู้เลี้ยวหน่อย เอ๊ะหรือมันวนกลับไปที่เดิม อ๋อมันวนกลับไปทางเดิมนะผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราตรงกลับไปทางเดิมก่อน โอเค โอเคไม่มีรถอ่าไปะ ตรงกันต่อเลย อืมอืมอืม เอ่อมีทางแยกอีกแล้ว ขวาร้ายซ้ายดีงั้นเราไปทางซ้ายนะครับ โอเคปะ เกมนี้ซูมไม่ได้นะถ้าซูมได้เนี่ยพี่ว่ามันจะโคตรดีเลยนะผมแบบกด คิว ซูมอะไรอย่างเงี้ย พี่มองไม่เห็นทางข้างหน้าเลยนะมันค่อนข้างมืดนะถ้าเราไม่เปิดไฟฉายเนี่ยคือบอกเลยว่า ป่าแม่งสีดำหมด ทางเลี้ยวอีกแล้วเหรอทำไมป่ามีแต่ทางให้เลี้ยวงั้นเดี๋ยวเราทางนี้ทางนี้ทางขวาบ้างแล้วกัน โอเค เอ๊ะ เราไม่เราไปข้างหน้าไม่ได้นะทุกคนรถมันติด งั้นเดี๋ยวเราเลี้ยวถอยหลังก็ได้ แอด มันไปข้างหน้าไม่ได้นะมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งครับงั้นเราเรากลับไปทางเดิมก็ได้ เออเราขับรถเข้าป่าได้ไปทำแบบทางลัดอะไรเงี้ย <laughs> เออเจ้าไปเดี๋ยวพี่ขอจอดดูนี่หน่อยแล้วกันนะครับไอเนี่ย ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคมันมีแมปนะโอ้โห ลูกงี้ก็ดูตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย โอเคเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ใช่ไหมอันนี้คือเราไปทางซ้าย ไม่เรามาทางนี้นะครับแปลว่าเราต้องมาอยู่แถวนี้ แปลว่า อ๋อไม่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แปลว่าตรงนี้นอกแมปนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะลองกลับไปข้างหลังดูนะ โอเคป่ะ เฮ้ยทำไมรถมันขับเยื่อนเองเปล่าวะ กูจำได้ว่ารถมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขับไปถอยหลังไปนิดนึงนะเราน่าจะเจอสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับโอเคป่ะ let's go let's go เนี่ยเป็นตำรวจตรวจตาตอนดึกก็เป็นแย่มั้ง เนี่ย อะไร มีคนยืนปวดท้องอยู่กลางถนนด้วยนะครับ เราไม่ลงดีกว่านะครับเราไม่เสี่ยงอันตรายเดี๋ยวเขากระโดดกัดคอเรานะผมคอกระเด็นพอดีนะครับ งั้นเราไม่ลงไปดีกว่านะครับเดี๋ยวโดนเขา jumpscare ใส่นะครับผมหัวใจวายคาที่ก่อน โอเคด้านขวามือนะครับมี สถานที่ใหม่นะครับผมน่าจะเป็น บ้าน บ้านคนใช่ไหมใช่เหมือนเป็นรถบ้านนะผม น่าจะเป็นคนที่พักอาศัยอยู่นะครับ โอเค ลงมาก่อนนะ ไม่รู้เขาจะ jumpscare กูว่าอีกเหมือนไอ้ลุงเมื่อกี้ไหมนะครับผม เกือบตาย โอเคเหมือนเขาจะเป็นเหมือนเขาจะตั้งแคมป์อาศัยกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองเคาะดูนะครับฮัลโหลมีคนอยู่ไหม คุณต้องการอะไรฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณช่วยออกมาได้ไหมเขียนว่าไม่สามารถออกมาได้มันเป็นบ้านฉันกายนี่มันตอนกลางคืนแล้วมันเป็นเรื่องน่ากลัวกูไม่ออกเลยเอ็ก เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเลยงั้น คนที่นี่นี่เป็นอะไรกันนะครับส่วนใหญ่ตอนคืนที่เขาอยู่แต่ในบ้านนะเขาไม่ออกไปไหนนะครับ ไหนดูสิ อันนี้เต็นท์อันนี้เป็นที่ตั้งแคมป์ปกตินะผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปต่อนะ โอเคเข้ามาในรถต่อแล้วก็มาดูแผนที่นะครับที่เรายังไม่ไป อันนี้คือเรามาแล้ว เหลือตรงนี้นะครับที่เรายังไม่มาแปลว่าทางกลับเนี่ยไอ้ทางขับเนี่ยมันจะมีจุดตรงนี้จุดจุดหนึ่งนะครับงั้นเดี๋ยวเรา ลองกลับไปดูดีกว่า เอ้ย เขามาปิกนิกอะไรกันตรงนี้เนี่ยแคมป์แม่งตูดมากเลยนะครับ โอเคป่ะ let's go โอเคฉันมาแล้วนะครับผม โอเคมา อืมโอเคนะครับตรงนี้นะครับเป็นทางขวาโอ้คุณลุง ทำอะไรอยู่นี่คุณลุง โอ้ยเผลอชนโอ้โหเชี่ยพลังอะไรกันนี่แข็งแกร่งเหลือเกิน คุณลุงคนนี้เขาแข็งแกร่งมากเลยนะพี่ชนเขาไปแต่เขาไม่เป็นอะไรเลยนะผมมาคุณลุงมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวขับรถเข้าไปข้างในต่อดีกว่านะผมข้างในก็มีแต่ป่า เฮ้ยมันป่าจริงๆนะเนี่ย ป่าจริงๆนะเนี่ย อืม ซ้ายมือมีอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้นะครับ โห โคตรภูเขาเลยอ้อขวามือมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองไปดู เนี่ย ด้านซ้ายมือมีอยู่นะผม เป็นอะไรอ่ะบ้านคนเหรอ โหเปิดประตูไว้ด้วยอย่า อย่าเปิดประตูไว้ด้วยครับ โอเค รถเขานะเป็นรถกระบะเอ๊ะทำไมรถทรงนี้มันเป็นรถกระบะได้ไงวะ ที่ข้างหลังมันไม่ควรเก็บของได้อย่างมากเลยนะผม เดี๋ยวเราลอง อ่ามีคนอยู่ไหมครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับแม่งเปิดประตูไว้เลยอ่ะ ไม่ใช่ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่หรือเปล่า อุ้ย มีเสียง เฮ้ยเชี่ยกัน เฮ้ยมีเสียงคนร้อง มีเสียงคนร้องเฮีย เฮ้ยออกมาดิกูยิงด้วยกันน่ะ มันอยู่ในห้องแน่นอนเลยครับทุกคน เฮียชิบหายกู ยีน่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ แป๊บหนึ่งทุกคนพี่ลดเสียงกัน โอเค เสียงพี่โคตรดังเลยนะครับโอเคเข้ามาเลยนะครับปุ๊บปุ๊บ โอ้ ห้องนอกบ้านแน่เลยเสด็จ แย่แล้วนะครับทุกคน มันอยู่นอกบ้านแน่เลยเยี่ยมันรอต้อนรับกู ไม่ยาก ว้า ว้าฟ้า มันอยู่บนหลังคาปะวะ เฮ้ยมันมีเสียงอยู่หลังบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราลองวิ่งไปดู กูเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากแอฟริกามามึงเข้ามาไหนวะ กูไม่เห็นมีตัวอะไรเลย แป๊บนึงพี่หมุนสามร้อยหกสิบเลยนะครับตอนนี้คือแบบ this not off app screen มากเลยนะผม มันอยู่ไหนวะในรถเหรอ มันหายไปไหนมันอยู่ไหนเนี่ย เชื่อ โอ้เชื่อ เคาะ เอ้ยมันอยู่เดี๋ยวมันอยู่ในตู้เย็นวะ พี่เปิดไม่ได้เลยมันไม่มีอะไรเปิดได้เลยนะทุกคน เออ ใคร คุณผู้หญิงกูกำลังไปช่วยกูได้ยินเสียงมึงแล้ว ก่อนหน้านี้มึงเงียบทำไมวะไม่กูหูบอดเองอะ ฉันกำลังมาช่วยนะครับคุณผู้หญิงรอผมก่อนมาคุณผู้หญิงฉันกำลังมาช่วย รอฉันแป๊บหนึ่ง กู ทำไมพี่ไม่พกโหเสียงใกล้มากเลยวะ พี่แบบพกกระสุนสำรองมาได้ปะวะ เอาละ เอาติดไปว่ามาทางนี้นะครับถูกละ เดี๋ยวเรา คือแบบ ที่แค่เสียงอยู่ข้างหน้าเลยวะเดี๋ยวถ้าสมมติพี่ได้ยินเสียงกูกูยิงยับเลยนะครับ ผู้หญิงฉันกำลังมาช่วยนายถ้าฉันเจอตัวอะไรฉันยิงนะผัวมึงกูก็ไม่เว้นนะกูยิงหมดนะกูบอกก่อน เฮ้ยเหี้ยเสียงผู้หญิงแปลกๆว่ะ กูไม่ใช่เสียงผู้หญิงนะเหี้ยเสียงผีเนี่ย เฮ้ยเหี้ย หลอนหมดแล้วเนี่ย ผู้หญิงกูมาช่วยมึงแล้ว กูจะหลอนขึ้นสมองแล้วเนี่ย มึงอยู่ไหนแล้วมึงตะโกนเรียกชื่อกูเอ้ยมันไม่รู้ชื่อกูนี่หว่า มาดิ เสียงมันอยู่หน้ามากู auto click เลย ถ้าทุกคนนี้เสียงพี่เบาไปอย่าไปตกใจนะกูหน้าห่างจอมากตอนนี้ ออกมาชื่อผีร้าย อุ้ยเหี้ย ไอสัตว์กูหลอนหมด อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูยิ่งหลอนหลอนอยู่ ผีมันอยู่ไหน กูยิ่งหลอนหลอนอยู่ไอ้เหี้ยมึงคำรามใส่หูกูกูหลอนหนักกว่าเดิมอีก ผีมันอยู่ไหนวะ เข้ามาดิไอ้เหี้ยกูสาดตัวพุนอ่ะบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเสียงใกล้มาก อุ้ยกูโดนเทียนกูโดนเทียน เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า เอ้า เอ้าตายแล้วเหรอ มึงเป็น mimic ได้ไงเนี่ย มึงเป็น mimic ได้ไงว่ามึงใช้ปืนยิงฆ่าง่ายจังวะ โอ้ยเหี้ยกูก็หลอนต้องนานเลยเหี้ยมันยิงไม่กี่นัดตายโอ้ เครียดเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราลองเล่นอีกรอบนึงนะผมวันนี้เราไม่ได้ไปหาผีนะแต่ไปหาที่ที่เรายังไม่เคยไปครับแล้วก็ไปหา อ่าฉากจบอื่นด้วยนะแบบไอ้ที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้นะว่าถ้าเราเอารถชนกันเนี่ยมันจะระเบิดหรือเปล่านะผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะ โอเคไหนมาดู map หน่อยสิ เราไป gas station แล้วเราไปโมเทลแล้วเราไปฟาร์มแล้วเราไป อันนี้เรายังไม่ได้ไปนะไอ้ trailer park เนี่ยนะครับผมส่วนข้างบนไปหมดแล้วนะผมโอเค เดี๋ยวแค่ trailer park นะผม โอเคปะ เดี๋ยวเราไป trailer park กันดีกว่านะ สวนสนุกเหรอ trailer park น่าจะ โอเคสวัสดีเพื่อนคุณตำรวจนะผมเราขับผ่านไปเลยนะ โอเคขับผ่าน gas station เหมือนเดิมนะผม bye bye ลุงร้านขายของ เออเดี๋ยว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 เลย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  เออมันมีรถตู้ด้วยนะพี่เพิ่งเห็นรถตู้นี่พี่เปลี่ยนไปขับได้ปะเดี๋ยวพี่ลองลงไปดูนะ เผื่อแบบเปลี่ยนไปขับรถตู้ได้อย่างเงี้ยนะ แต่เป็นรถคุณลุงเขานี่หว่า อึ๊บ เอ้ย กด E ลงทำไมรถมันไม่หยุดนะ โอเค ลืมดูหลังร้านเลยนะผม หลังร้านก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ไหนลองดูรถตู้สิ โอเคขึ้นไม่ได้นะไปขึ้นได้ก็แปลกแล้วนะครับ โอเคมา let's go ไป trailer park กันดีกว่า เราปรับ mimic ได้นะครับเราสบายใจแล้วนะผมยิงไม่ถึงสิบนัดตาย โอเคเราเจอแล้วข้างหน้าเราใช่ไหมนะครับ trailer park สวนสนุกหรือเปล่า ไม่ใช่แฮะเหมือนจะเป็นอะไรอะบ้านเหรอ ไม่ใช่นะเป็นแคมป์ใช่ป่ะเป็นแคมป์ที่คนอาศัยอยู่กันนะ แอดโอเค ลงรถมา โอเคมีคุณผู้ชายคนหนึ่งนะครับกำลังกินเหล้าอยู่นะครับแล้วก็มีคุณผู้หญิงกำลังนั่งท่าสุภาพสตรีจัดแล้วลอง มาไล่เคาะบ้านคนอื่นดูก่อนนะว่าเราเคาะได้หรือเปล่า ฮัลโหลเดี๋ยวเราค่อยคุยนะสองคนนี้เนี่ย เหมือนเป็นบ้านพักต่างอากาศใช่ไหม แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะบ้านพักต่างอากาศ ที่ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวลองคุยกับสองคนนี้ดูนะผม เขาบอกว่า what the f- อยู่มาทำอะไรที่นี่เขาก็เลยบอกว่ามันง่ายมากเลยผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใหม่ผมได้ได้รับการร้องเรียนมา โอเคเหมือนลุงคนนี้เนี่ยครับเขาจะไม่สนใจอะไรเลยนะครับนอกจากเขาจะดื่มเหล้าของเขานะครับ ดื่มน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย คุณผู้หญิงก็บอกว่าเขาจะไม่คุยกับคุณตำรวจใช่ไหมเออเขาบอกงั้นเขาบอกว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับ this road tag and cop โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะลองนะผมอย่างที่เราบอกไปเลยนะครับก็คือ เราจะลองเอารถตำรวจของเราเนี่ยไปชนรถคันอื่นดูนะว่าจะเป็นยังไงเอ๊ะ อ๋อมันเป็นจอดาวเทียมพี่เห็นได้ไงวะเนี่ยเป็นคนนั่งอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไป ที่ gas station นะผมไปดูนะว่าถ้าเราเอารถชนรถคันอื่นเนี่ยมันจะระเบิดอึ้งไหมนะครับหรือเราจะเป็นอะไรไหมนะครับ ถึงมันจะทะลุไปเลยก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปไปลองดูกันไม่ลองไม่รู้ เข้าสู่เส้นถนนหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม โอเค ขับไปเรื่อยๆคิดว่าน่าจะเจอรถละมา เราจะเอารถชนรถกันนะครับ เฮ้ยไม่มีรถเลยเหรอ ปกติตรงนี้เนี่ยมันน่าจะมีรถสักคันสองคันนะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีเลยนะครับเงียบกริบเลย เอ้ยไม่มีรถเลยว่ะ รถหายไปไหนหมดเนี่ย มันไม่มีรถเลยอ่ะ มันไม่มีรถเลยอ่ะทุกคน ปกติคือตรงนั้นเนี่ยตรง gas station เนี่ยพี่น่าจะเจอรถสักคันสองคันแล้วแต่รถมันไม่ spawn เลยคราวนี้เนี่ย เออรู้งี้ลองแต่แรกดีกว่านะครับผมงั้นก็ไม่เป็นไรก็ได้ สำหรับใครที่อยากรู้นะว่ารถชนรถแม่งเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์โหลดเกมไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกัน โอเคมาหยุดรถดีกว่าเราไปหน้าเกมกันโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Mimic Search นะผมใครที่อยากเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะผมไปละเจอกัน bye